ครับ สวัสดีครับ อาจารย์เกรียง นะครับ จะมาบอกวิธี แก้ปัญหาไฟกระพริบตรงกระดาษ เครื่อง Epson L360 นะครับ ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบ ก่อนนะครับว่ามีกระดาษติด อยู่ใน นะครับ แผ่นซับหมึกหรือละรางฐานหรือไม่เนาะ ดูไหมนะครับ มีกระดาษติดหรือไม่นะ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลังว่ามีไหม นะครับ ดูตรวจสอบดูให้แน่นให้ดีนะครับ ถ้าดูแล้วไม่มีขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องถอด แผ่น รองกระดาษนี้ออกนะครับ ว่า ต <coughs> รวจเช็คว่าตัวฟีดกระดาษเนี่ย มันหลุด แล้วมีกระดาษค้างอยู่ในนี้หรือไม่วิธีการนะครับ งอแผ่นนี้เล็กน้อยนะครับงอเล็กน้อยนะ งอออกครับ นะครับได้แล้วครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ดู นะ ดูนะครับ สังเกตจะมี ก้านอยู่ด้านในนะครับ เพื่อนสังเกตดีๆนะครับ นี่ฮะก้านสีดำๆเห็นไหมครับ นี่ครับมันหลุด ฝั่งนี้ ก้านสีดำตัวนี้นะครับ เนี่ย มันจะขวางอยู่เห็นไหมครับ เราต้องทำการ จับมาให้เข้า รูของมันนะครับนะ ต้องค่อยๆนะครับเล็ก เห็นไหมฮะก้านสีดำๆตรงนี้นะครับนี่นะครับเนี่ย มันหลุดเบ้าเห็นไหมครับ ทำยากนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะก้านดำๆนี่นะครับ นี่ครับมันหลุดเบ้าอยู่ หาวิธีใส่เบ้ามันนะครับ